สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ ก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่าน สมาชิกทั้งเก่าทั้งใหม่ สมาชิกคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัด สบายดีสปปลาวทุกท่านด้วยขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามทุกการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงเรื่องราวชีวิตความรักนะคะ ในช่วงปักหลังของเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีเมษนะคะ หรือว่าท่านใดที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ที่ราศีเมษนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มของชาวธาตุไฟราศีเมษเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะแบ่งเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษออกเป็นสองสถานะด้วยกันนะคะ จะมีสถานะของคนโสดเป็นช่วงของครึ่งคลิปแรกนะคะ ส่วนคนมีคู่หรือว่าคนมีคนคบคนมีคนคุยจะเป็นครึ่งหลังของคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถานะของคนโสดกันนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรเนาะ เราจะใช้ไพ่สำรับใหม่นะคะ ก็ได้มาใหม่นะคะ รื่นมากเลย รื่นมือมากเลยนะคะ ไม่ถนัดมือนะคะ เปิดดวงชาวราศีเมษเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนโสด แม้ว่าดวงดาวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีเมษจะสถิตอยู่ที่ภพวินาศนะนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ แต่ว่าชาวราศีเมษก็ไม่ได้ย่อท้อนะคะสำหรับคนโสดนี้ยังมีการที่แบบไขว่คว้าหรือว่าต้องการคนคบคนคุยเนาะ คนโสดนี้ยังเปิดโอกาสเปิดใจให้กับตัวเองอยู่นะ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาความรักนะคะ ยังเหมือนกับว่าค้นหาหรือว่ายังเปิดใจเปิดประตูหัวใจให้บุคคลอื่นๆเข้ามานะคะ สานสัมพันธ์สานสัมพันธ์กันเนาะสำหรับคนโสดชาวราศีเมษ ถึงแม้จะพบเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบไม่ได้คาดหวังไว้ว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์จะทำให้ชาวราศีเมษเจ็บปวดหรือว่าช้ำใจนะคะ แต่ก็ยังเหมือนกับเปิดโอกาสให้ตัวเอง หรือว่าบางคนบางท่านเนาะยังคิดถึงเรื่องราวเก่าอดีตเก่ากับคนรักความสัมพันธ์เก่าๆอยู่เนาะ บางคนบางท่านชาวราศีเมษไปคบไปคุยอยู่กับกลุ่มชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ หรือว่าบางคนบางท่านคบคุยอยู่กับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่ายังเก็บนะคะ แล้วก็ยังโหยหาคิดถึงกันอยู่อ่ะ คือคิดถึงในเรื่องของความที่แบบว่าการพูดคุยที่แบบศึกษาคบหาดูใจกันแบบฉันเพื่อนนะคะ มีความแบบเป็นมิตรภาพที่ดีเนาะ คงเหลือไว้อยู่นะคะ เป็นเหมือนกับว่าบางคนบางท่านติดต่อสื่อสารด้วยโซเชียลออนไลน์ต่างๆเนาะ ยังมีคนคบมีคนคุยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะจบจากอดีตเก่า ความรักความสัมพันธ์เก่ากับคนเก่าๆ แต่ก็เหมือนกับว่าเออยังมีเหมือนกับว่าโชคชะตานะคะ หมุนนำพาให้คนใหม่ๆ เข้ามาให้ชาวราศีเมษคนโสด ได้คบได้คุยได้พูดได้ศึกษาคบหาดูใจได้เรื่อยๆเนาะ ยังไม่ได้ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองนะคะ เรามาดูนะคะ ปัจจุบันนี้ชาวราศีเมษนะคะ ถึงแม้ว่าดวงดาวความรักจะสถิตอยู่ภพวินาศนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่า ชาวราศีเมษมีความที่แบบมีความมั่นใจนะคะ ว่าเออตัวเราเองนี้คือมันไม่ใช่ หนทางที่แบบว่าจะหมดหนทางที่จะไม่มีใครเข้ามาจีบเนาะ พลังงานของชาวราศีเมษนะมีความดึงดูดหรือว่ามีความร้อนแรงนะคะ เรียกร้องหาคู่ครองคนรักนะคะ ให้เข้ามาคบให้เข้ามาคุยเนาะเป็น The Lover เนี่ยพร้อมเสมอที่จะเปิดใจนะคะ เปิดหัวใจให้คนใหม่ๆเข้ามาได้เหมือนกับว่าสานสัมพันธ์กัน ถึงแม้ว่านะคะ บางคนบางท่านจบจากอดีตเก่านะคะ มีการตัดสายสัมพันธ์กับคนเก่าแล้ว บางคนบางท่านเนาะถึงขนาดที่แบบว่าเออคนเก่าไม่เอาแล้วนะคะ คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ คือยินดีจะเปิดใจเปิดประตูหัวใจต้อนรับคนใหม่เข้ามาได้เรื่อยๆเนาะแต่ก็เหมือนกับว่ายังมีความที่แบบ ระวังระวังตัวอยู่นะว่าเออคนใหม่เข้ามานี้ก็ควรจะเหมือนกับว่าเราจะระวังคำพูดระวังความคิดของเราหน่อยนะ คืออาจจะไม่เปิดใจทั้งหมดเลยซะทีเดียวนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าเก็บ กักความรู้สึกของตัวเองว่าเออไม่ต้องบอกว่ารักหรือว่าชอบเขามากจนเกินไปอะไรประมาณนี้คือมีความที่แบบว่าอย่างเชิงว่าคนที่เข้ามาใหม่นี้เขาจะชอบเราจริงๆหรือเปล่าหรือเขาแค่มาเหมือนกับ มาจีบมาคุยเล่นๆนะคะ การที่แบบว่าชาวราศีเมษคนโสดเนี่ยยังเปิดใจให้กับตัวเองอยู่คือเหมือนกับว่าไม่ได้ปิดกั้นโอกาสเนาะคือมีการศึกษาคบหาดูใจคุยกับคนใหม่ไปได้เรื่อยๆเหมือนกับแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความความรักนะคะเหมือนกับว่าชาวราศีเมษไม่ได้หยุดอยู่ที่แบบความรักเดิมๆความสัมพันธ์เดิมๆกับคนเดิมๆอะไรประมาณนี้ถึงแม้คนเดิมๆจะทิ้งความรู้สึกที่แบบ ประทับใจ ให้กับชาวราศีเมษนะบางคนบางท่านก็คุยอยู่กับชาวต่างชาตินะคะอาจจะเหมือนกับว่าสื่อสารกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเหมือนกับว่าภาษานะคะหรือว่าวัฒนวัฒนธรรมนะคะอาจจะเหมือนกับว่าแตกต่างกันนะคะบางคนบางท่านเนาะคุยกับชาวต่างชาติก็อาจจะไม่เก่งในเรื่องของภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาต่างชาติด้วยก็ได้เนาะมันเหมือนกับว่ามันหนักมันเหน็ดมันเหนื่อยนะคะที่ต้อง จะต้องพยายามสื่อสารความรู้สึกของตัวเองให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับรู้ประมาณนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเออ พอคุยกับชาวต่างชาติแล้วมันรู้สึกแบบ เขาอาจจะเหมือนกับว่าเขาคิดที่แตกต่างจากเราไปคือชาวต่างชาติเขามีความที่แบบ วัฒนธรรมหรือว่าการไม่ถือเนื้อถือตัวของเขาน่ะสำหรับชาวราศีเมษที่เป็นผู้หญิงเนาะคนโสดนี้เหมือนกับว่าเอออาจจะ ไม่ได้เปิดเหมือนกับว่าเปิดความรู้สึกเปิดเผยความรู้สึกนะคะของตัวเองออกไปมากนะอาจจะมีความที่แบบว่ามีการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยไว้อยู่เนาะเหมือนกับว่าคืออาจจะเหมือนกับว่า เป็นผู้หญิงเป็นกุลสตรีนะคะส่วนผู้ชายเนี่ยอาจจะเหมือนกับ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็มีความที่แบบถือเนื้อถือตัวนะคะแล้วก็มีความที่แบบ รักษาเหมือน เรียกว่าหยิ่งในศักดิ์ศรีของตนเองอะ ประมาณนี้นะคะก็ทำทำให้เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีการหยุดการติดต่อสื่อสารไปบ้างเนาะบางคนบางท่านเนาะ พอมีความที่แบบว่าสื่อสารไม่เข้าใจกันหรือว่าไม่ตรงกันก็มีการแบบหยุดนะคะติดต่อกันเลยประมาณนี้บางคนบางท่านก็คือเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนคนคุยใหม่เปลี่ยนคนคบใหม่เลยเนาะสำหรับคนโสดชาวราศีเมษประมาณนี้เนาะแต่เหมือนกับว่าเออกับคนเก่านี้คือยังเสียดายอยู่บางคนบางท่านคบคุยกันมานานก็มีความผูกพันลึกซึ้งนะคะยังเหมือนกับว่าอยากจะติดต่อหรือว่าอยากจะให้เขาติดต่อกลับมาอยู่เนาะ แล้วก็ถือความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมันเป็นความผูกพันนะคะ แล้วก็ สำหรับคนโสดนี้ก็ พอมีคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยแล้วจบจากคนเก่าอดีตเก่าแล้วก็ตัวเองนี่คือมีความที่แบบว่า หยุดชะงักนะคะคืออาจจะหยุดพักนะคะในด้านของความรักไว้สักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจนะคะมีการวางแผนนะสองคาถาขึ้นมา วางแผนอนาคตข้างหน้าว่าเออถ้าคนใหม่เข้ามานี้นะคะลองเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็น ชาติอื่นๆหรือว่าประเทศอื่นๆดูไหมนะคะแต่ว่าการติดต่อสื่อสารน่าจะเป็นแบบ กับคนต่างถิ่นต่างแดนด้วยก็ได้นะคะอืมประมาณนี้เนาะก็เลยเหมือนกับเออ อาจจะลงความ รู้สึกนะคะหรือว่า ความที่แบบว่าจะมั่นคงกับคนคบคนคุยนี้อาจจะไม่ใช่อนาคตที่แท้จริงสำหรับคนโสดชาวราศีเมษเนาะเป็นการที่แบบว่า คุยกันนะคะเพื่อศึกษาคบหาดูใจกันไปประมาณนี้เนาะ ก็ยังไม่ได้มีความมั่นคงมากนักนะสำหรับคนโสดนะคะมาดูไพ่แนะนำอะไรให้กับคนโสดในเรื่องของความรักนะ มีการที่แบบ สำหรับคนโสดชาวราศีเมษนะมีความพร้อมในตัวเองอยู่แล้วอะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนที่มีพลังงานของความที่แบบอยากจะสร้างครอบครัวนะคะหรือว่ามีคู่ครองคนรักเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งเนาะ เก้าดาบ นะคะ อืมความคิดถึงความโหยหา ถึงความสัมพันธ์เก่า บางคนบางท่านนะคะก่อนที่จะโสดมานะคะสำหรับชาวราศีเมษเนาะอาจจะเคยมีคู่ครองคนรักมาแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ายังคิดถึงคนเก่าอยู่นะคะคนคบคนคุยเก่าอยู่ด้วยความเสียดายนะที่เหมือนกับว่าเสียดายวันเวลานะคะเนี่ยมีการที่แบบว่าอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้ที่เดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าคุยกันแล้วมันไม่ลงตัวคุยกันแล้วมันไม่สามารถที่จะพัฒนาเป็นคู่ครองคนรักกันได้ประมาณนี้ก็เลยเหมือนกับเดินออกมานะคะจากความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็หยุดนิ่งนะคะ บางทีก็รู้สึกเหงาเนาะชาวราศีเมษคนโสดเนาะบางทีก็อยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ทันทีประมาณนี้เหมือนกับว่าต้องการที่จะรักษาดูแลเยียวยาหัวใจนะคะแผลเก่าจากคนเก่าประมาณนี้เนาะ บางคนบางท่านเหมือนกับว่า พยายามที่จะ balance ความรู้สึกของตัวเองอยู่กับ ชีวิตโสดๆให้มีความสุข แต่ก็เหมือนกับว่า เอ๊ะ มันก็น่าจะเริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะ อะไรประมาณนี้ คือถ้าแบบมีคนใหม่เข้ามาก็น่าจะเปิดใจนะคะ แต่อนาคตมาดูซิว่ามีคนใหม่เดินเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษคนโสดไหมเอ่ยนะ ก็มีนะคะกำลังจะมีนะ หลังจากที่มีดวงดาวนะคะ มีการเคลื่อนย้ายถึงแม้ว่าการติดต่อสื่อสารกับคนเก่านะคะ ไม่ได้เป็นไปอย่างคาดหวังไว้อะ เป็นการที่แบบว่าติดต่อขาดขาดหายหายนะคะ หรือว่าเขาอาจจะหายไปจากชาวราศีเมษนะคะ ไม่ได้ติดต่อกลับมา ไม่ได้พูดคุยกัน แต่ว่าความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกเดิมๆอ่ะ ความสัมพันธ์ ความที่แบบเคยรู้จักกันแล้ว เขาอาจจะมีการทักมาหาบ้างนะคะ อาจจะถามไถ่ในเรื่องของสารทุกข์สุขดิบได้นะคะ มันมีความผูกพัน The Devil ขึ้นมานะคะ ความผูกพันทางด้านของการที่แบบเคยรู้จักกันแล้วนะคะ ความ ความห่วงหาอาทร ความที่แบบเออสนิทกันแล้วนะคะ ความพยายามที่ เขาเคยอยากจะพยายามพัฒนาความรักความสัมพันธ์เป็นคนรักกับชาวราศีเมษนะคะ เขาก็ยังสามารถที่จะ ติดต่อกลับมาหาชาวราศีเมษได้ประมาณนี้ ถ้าชาวราศีเมษไม่บล็อกการติดต่อสื่อสารกับเขาเนาะ แล้วก็ชาวราศีเมษก็ยังเหมือนกับว่าให้โอกาสคนเก่าอยู่ประมาณนี้นะ คืออยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับ คนเก่านะคะ ไปในรูปแบบของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ สามารถคุยกันได้นะคะ ถ้าตัวเขาคนนั้นติดต่อกลับมานะคะ เหมือนกับ ยังรอคอยคนโสดนะ พลังงานของชาวราศีเมษคนโสดนี่ยังรอคอยความรักความสัมพันธ์เก่าอยู่นะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อพลังงานคนที่มีคู่ชาวราศีเมษกันนะคะ ในช่วงปักหลังของเดือนมีนาคม สำหรับคนมีคู่หรือว่าคนมีคนคบคนมีคนคุยนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ดวงเป็นแบบ general reading นะคะ เป็นแนวทางการ เป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิตเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีเมษนะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงนะคะ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางนะคะ อย่าซีเรียสนะคะ ตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เนาะ พลังงานของชาวราศีเมษคนที่มีคู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ The Sun เนาะ บางคนบางท่าน คู่ครองคนรักอาจจะเป็นคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ King of Swords นะคะ บางคนบางท่านคู่ครองคนรักของท่านนะคะ คนคบคนคุยของท่านเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมและนะคะ King of Cup เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ความรักความสัมพันธ์ของท่านนะคะ ยังดูดีนะคะ แต่ก็มีความเว้นระยะห่างหรือว่าความที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกันมากนักนะคะ หรือว่าคู่ครองคนรักของท่านอาจจะเหมือนกับว่าโฟกัสไปในของการใช้ชีวิตของเขาส่วนตัว บางคนเป็นเพียงแค่แบบว่าสถานะคนคบคนคุยกันติดต่อสื่อสารด้วยโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนคบคนคุยที่แบบว่าสถานะคือ อาจจะไม่ได้เคยเหมือนกับว่าไปไหนมาไหนหรือว่าไป ไปเที่ยวไปกินไปดื่มด้วยกันนะคะ สถานะก็เลยเหมือนกับว่าเป็นคนคุยที่ ให้ความ คุ้นเคยชิน ชินกันหรือว่าเป็นแบบคล้ายๆกับจะเป็นคู่ครองคนรักแต่อาจจะยังไม่ใช่นะคะ ด้วยความที่แบบว่า เอ่อการเว้นระยะห่างระหว่าง คู่ครองคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยมันน่าจะเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างอยู่นะคะ คือถ้าแบบคุยกันมากๆนะคะ หรือว่าไปไหนตัวติดกันมากๆนี้มันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าความคิดเห็นที่แบบว่าการแสดงตัวตนที่แท้จริงของกันและกันน่ะ คือเหมือนมันเกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะ คือบางทีเวลาจะไป ทานข้าวหรือว่าไปเที่ยวกันนะคะ มีความขัดแย้งว่าฉันอยากจะไปที่นี้นะคะ เธออยากจะไปกินร้านนั้นนะคะ มันก็เกิดความขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับคนที่เป็นคู่ครองคนรักกันประมาณนี้เนาะ อาจจะระวังในเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่แบบ คือพูดออกมาแล้วทำให้ฝ่ายตรงข้ามคู่ครองคนรักของท่านเข้าใจผิดประมาณนี้เนาะสำหรับคนเป็นคู่เนาะไพ่ออกมาแนะนำประมาณนี้ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ยังดูดีกันอยู่อะมีความแน่สนิทนะคะ คือมีความเป็นคู่ครองคนรักกันนั่นแหละนะคะ คือ คือต่างฝ่ายก็ต่างแบบว่า โฟกัสไปในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ มีการเว้นระยะห่างนะคะ มีการเว้นช่องว่างในการใช้ชีวิตและแล้วก็มีความที่แบบว่าต้องการสร้างความฝัน สร้างความเป็นครอบครัว สร้างอนาคตไปด้วยกันนะคะ ยังความรักความสัมพันธ์ยังดูดีอยู่นะ แต่ว่ามีเหตุบางอย่างนะคะ ปัจจัยบางอย่างอาจจะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะพูดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ บางคนบางท่านชาวราศีเมษอ่ะไปคบไปคุยอยู่กับคนที่แบบว่าเขาเพิ่งจบจากอดีตเก่านะคะ ความรักความสัมพันธ์เก่านะคะ แล้วเขามีการที่แบบว่าคิดถึงความสัมพันธ์เก่าของเขานะคะ เหมือนกับว่าใจเขายังทุ่มเทมาให้ชาวราศีเมษไม่ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ยังมีการที่แบบว่า เอ่อพูดถึงคนเก่าให้ชาวราศีเมษได้รับรู้นะคะว่าเออเปรียบเทียบกับชาวราศีเมษในเรื่องของ ความคิดหรือว่า บางสิ่งบางอย่างนะคะ คือเขาอาจจะไม่จบจากความรักความสัมพันธ์เก่าของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บางคนบางท่านไปคบคุยอยู่กับพ่อม่ายแม่ม่ายที่แบบว่า เขาเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวมาแล้วประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาเริ่มต้นคบคุยอยู่กับชาวราศีเมษนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าศึกษาคบหาดูใจกันไปนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แล้วก็ การติดต่อสื่อสารนะคะ เหมือนกับว่าชาวราศีเมษมีความที่แบบว่า อยากจะให้คู่ครองคนรักนะคะ หันมาดูแลเอาใจใส่ตนเองให้มากเป็นพิเศษประมาณนี้คือ ต่างฝ่ายก็ต่างอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ชาวราศีเมษก็อาจจะเหมือนกับว่าโฟกัสในชีวิตของตัวเองมากจนเกินไปจนแบบ คือบางทีอะพูดออกมาหรือว่าสื่อสารออกมาทำให้ฝ่ายตรงข้ามคู่ครองคนรักเข้าใจผิดอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ดูที่แบบว่าจะต้องอดทนนะคะ แล้วก็อดทนอดกลั้นนะคะ มีความที่แบบ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ดูแล take care อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วก็ฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีความสนใจ แต่ถามว่ามีความรักให้แก่กันไหมก็มีนะ คืออาจจะต้องมีการติดต่อสื่อสารที่แบบเปิดใจกันสักนิดนึงนะสำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคู่ครองคนรักนะคะ มีเรื่องราวที่แบบ คับข้องใจนะคะ ก็ต้องเปิดเผยให้คู่ครองคนรักได้รับรู้ได้รับทราบ หรือว่ามีการวางแผนอนาคตข้างหน้า ก็ต้องพูดนะคะ อธิบายให้คู่ครองคนรักได้รู้นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันจะเป็นจริงได้แค่ไหนนะคะ มันจะสามารถพัฒนาไปในรูปแบบไหน เป็นครอบครัวกันได้หรือไม่ เป็นคู่ครองคนรัก เป็นภรรยาเป็นสามีที่แท้จริงกันได้หรือไม่ ระวังในเรื่องของการที่แบบว่าคำพูดที่ไปเสียดแทง หรือว่าเก็บคำพูดเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆของอดีตนะคะ คู่ครองคนรักมาพูด จนทำให้เกิดการที่แบบว่าผิดใจกันพูดผิดหูกันอะไรประมาณนี้เนาะ ต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ความคิดนะคะ ความที่แบบ ความมีอีโก้ของกันและกันนะคะ คือจะต้องลดนะคะ ลดลาวาศอกให้กันประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่เป็นคู่ครองคู่รักของชาวราศีเมษนะคะ เหมือนกับว่าในช่วงของเดือนนี้การติดต่อสื่อสาร พูดคุยกับคู่ครองคนรักระวังด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษเนาะจะเกิดปัญหาขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะ ต้องพูดอะไรที่แบบว่าให้มันกระจ่างนะคะ อย่าพูดอะไรที่มันแบบคลุมเครือนะ เพราะว่าจะทำให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชาวราศีเมษเองอ่ะเข้าใจคู่ครองคนรักของตัวเองผิดนะคะ แล้วก็เกิด การที่แบบว่าบาดหมางใจกันนะคะทำให้เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเหมือนกับ จบลงด้วยก็ได้นะสำหรับคนคบคนคุยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่แบบคนที่มีคู่นะคะ ที่แบบว่าแต่งงานอยู่กินด้วยกันแล้วนะคะ คนที่แบบมีคู่แต่งงานอยู่กินด้วยกันแล้ว เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของท่านเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของคู่ครองชาวราศีเมษคนที่เป็นคู่นะคะ เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่แบบ จบลงแล้วนะคะ The Tower คนที่เป็นคู่กันนะคะ อาจจะหรือว่ายังไม่จบก็ได้นะคะกำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะยังไม่เกิดขึ้น นะคะ ประมาณนี้เนาะไพ่ออกมา The Tower นะคะ บางคนบางท่านนะคะเป็นเหตุการณ์ที่แบบจบลงไปแล้วจบความรักความสัมพันธ์ลงไปแล้วกับคู่ครองคนรักนะคะสามีภรรยากันเลิกอย่าขาดกันประมาณนี้เนาะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีการเริ่มต้นใหม่ของชาวราศีเมษคนที่เหมือนกับ หย่าขาดจากภรรยาสามีกันอ่ะ มีการที่แบบว่าบริหารจัดการนะคะ คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะต่างฝ่ายก็ต่างมาใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะรักตัวเองมากขึ้นนะคะบางคนแยกบ้านนะคะ แยกบ้านแยกที่ทำงานนะคะแยกทรัพย์สินนะคะแบ่งทรัพย์สินแบ่งเงินทองกันเลยทีเดียวนะคะมีการที่แบบว่าบางคนบางท่านคือคือแบบไม่ติดต่อสื่อสารกันเลยประมาณนี้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะสำหรับคนที่เป็นภรรยาเป็นคู่ครองคนรักเนาะ เรามาดูเหตุการณ์เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของท่านเป็นอย่างไร นะคะตัวชาวราศีเมษอาจจะ ตอนนี้สถานะยังคลุมเครืออยู่นะคะสถานะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายได้นะคะแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ของตนเองที่แบบมีความสุขอะรู้สึกว่าการแยกการใช้ชีวิตหรือว่าห่างจากคู่ครองคนรักของตัวเองมันจะมีความสุขมากกว่าการอยู่ด้วยกันนะคะแต่เหมือนกับว่า มีการดูแลหรือว่าประคับประคอง ความรักความสัมพันธ์นะคะบางคนบางท่านคู่ครองคนรักของชาวราศีเมษนะอาจจะไม่ใช่การหย่าขาดหย่าร้างกันแต่ว่าเป็นการแยกทางกันเพื่อที่จะไปเหมือนกับว่าไปเริ่มต้นไปอยู่ในจุดจุดที่แบบว่าจะสามารถกลับมาพูดคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะบางคนบางท่านเนี่ย อดีตนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์คู่ครองคนรักอาจจะเหมือนกับเคยเคย เดินถอยห่างอะจากกันไปแล้วนะคะแต่ว่าเหมือนกับว่ายังยังไม่ได้อยากขาดหย่าร้างกันยังมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอยู่ยังรักษาสถานะการเป็นคู่ครองคนรักกันอยู่นะคะอืมยังมีการดูแล take care กันอยู่นะคะด้วยความที่แบบว่า ชาวราศีเมษที่เป็นคู่ครองคนรักเป็นภรรยาเป็นสามีกันเนี่ยมันอาจจะมีการจดทะเบียนกันนะคะแล้วก็มีการที่แบบมีบุตรด้วยกันด้วยก็เลยเหมือนกับว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังอยู่ในสถานะการเป็นครอบครัวกันอยู่นะคะเนี่ยชาวราศีเมษนะคะคือเป็น The Empress ออกมานะคะบางคนบางท่านเป็นภรรยาเป็นสามีกันนะคะยังช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินนะคะดูแล support กันนะคะแล้วก็ ความรู้สึกครั้งนี้ถึงแม้ว่ามันจะเหมือนกับว่า มีความผูกพันกันในด้านของ การเป็นครอบครัวกันเป็นภรรยาสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยแต่ว่ามันเหมือนกับ มันไม่มีความสุขมันไม่หลงเหลือในด้านของความรักนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าการจะต้องมาดูแลนะคะเป็นหน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะหน้าที่ของความเป็นพ่อหน้าที่ของความเป็นแม่ที่จะต้องมาช่วยช่วยกันดูแลเลี้ยงดูบุตรของตัวเองอะไรประมาณนี้ก็เลยเหมือนกับว่ายังไม่มีการหย่าขาดหย่าร้างกันนะคะถึงแม้ว่าอยากจะกลับมาอยู่ด้วยกันอยากจะมาใช้ชีวิตคู่นะคะอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่เหมือนกับว่า พอเหมือนกับ คิดถึงเรื่องราวอดีตเก่าๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า เออปล่อยไว้นะคะ ปล่อยความรักความสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้แหละนะคะ ค่อยๆประคับประคองกันไปนะคะ ดูแลกันไปในรูปแบบของการที่แบบว่า สถานะความเป็นครอบครัวกันนะคะ ที่แบบ อืม เนี่ย ความ The Hierophant อะความอยู่ในศีลธรรมนะคะ ความอยู่ใน การรับผิดชอบหน้าที่นะคะ ที่จะต้องดูแลประมาณนี้เนาะ บางคนบางท่านนะคะ มีเหตุปัจจัยที่แบบว่าจะต้องย้ายถิ่นฐานนะคะ หรือว่าแยกจากครอบครัวไปทำงานต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคิดถึงนะคะ คิดถึงครอบครัว คิดถึงภรรยา คิดถึงสามีนะคะ ห่างไกลจาก ภรรยาสามีกันจนเหมือนกับว่าเออ สายใยความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้เหมือนกับว่าเหมือนเดิมอ่ะ ก็มีความที่แบบ หึงหวงนะคะ คิดถึงกันนะคะ แล้วก็มีความที่แบบว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเหมือนกับ บางคนบางท่านอ่ะ ไม่ใช่เพียงแค่การที่แบบ เลิกกันหรือว่าไปเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่เนาะ บางคนบางท่านจบกันโดยแบบเหมือนกับว่าเราเกิดมาแล้วมาพบกันในชาตินี้นะคะ ใช้เวรใช้กรรมกันนะคะ แล้วก็จบความรักความสัมพันธ์ไปไปเริ่มต้นครอบครัวใหม่ แต่ก็เหมือนกับว่ามันเป็นภาระนะคะ เป็นหน้าที่ที่จะต้องกลับมาดูแล ครอบครัวเก่าอยู่เนาะ ก็เลยเหมือนกับเออยังคาราคาซังกันอยู่นะคะสำหรับคนที่เป็นครอบครัวนะคะ ภรรยาสามีกันนะคะ ชาวราศีเมษเนาะ คู่ครองคนรักของชาวราศีเมษเนาะ บางคนบางท่านเป็นชาวต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เป็นข้าราชการ เป็นทำงานเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ ทหารตำรวจนะคะ คนในเครื่องแบบนะคะ ประมาณนี้เนาะ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบเดินทางไกล นะคะ ประมาณนี้เนาะ อยู่ไม่ติดที่นะคะ เหมือนกับว่าเอออาจจะเป็นสาเหตุจากหน้าที่การงานที่ทำให้คู่ครองคนรักของชาวราศีเมษนะคะ ได้ย้ายถิ่นฐานไปนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเหมือนกับว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาห่างจากชาวราศีเมษไปก็ได้เนาะ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์มันยังผูกพันกันอยู่นะคะ ในเรื่องของภาระหน้าที่ที่จะต้องดูแลรับผิดชอบประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์อนาคตนะ อนาคตของชาวราศีเมษนะคะ ดูเหมือนกับว่า พลังงานที่แบบ การเงินนะคะ มีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ของชาวราศีเมษนะคะ แนะนำอะไรให้กับชาวราศีเมษในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะสถานะสถานะของคนโสด สถานะสถานะของคนมีคู่คนเป็นภรรยาสามีกันแล้วเนาะ แนะนำในเรื่องของการเงิน จะต้องมีการวางแผนประหยัดอดออมนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ ต่อไปนะคะ คืออนาคตข้างหน้านะ มันไม่แน่นอนอะ ถึงแม้แบบจะมีความพยายามที่จะทำงานนะคะ เก็บออมเงินนะคะ ทำงานหลายงานหรือว่ามีธุรกิจ หลายอย่างอะไรก็ตามเนี่ยแต่คือชาวราศีเมษอาจจะไม่ได้มีการวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเท่าที่ควรเนาะเหมือนกับใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายนะคะใช้จ่ายแบบอิสระเสรีประมาณนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามาเกิดปัญหาภายหลังอะ่ะ เกิดปัญหาในเรื่องของการเงินการหมุนเงินนะคะหมุนเงินไม่ทัน เป็นหนี้เป็นสินเนาะบางคนบางท่านไม่ได้มีการวางแผนในเรื่องของการเงินเนาะจะต้องเหมือนกับว่าปัจจุบันนี้มีความพยายามที่จะ หาเงินนะคะแล้วก็ประหยัดนะคะเพื่อที่จะมาใช้จ่ายในอนาคตข้างหน้าด้วยเนาะเหมือนเหมือนกับเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นเก็บเงินใหม่นะคะเริ่มต้นเก็บออมเงินใหม่ประมาณนี้เนาะสำหรับชาวราศีเมษนะคะระวังในเรื่องของปัญหาการเงินในอนาคตข้างหน้าด้วยนะคะเพราะว่ามีดาวมฤตยูเนาะแล้วก็ดาวเกตนะคะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ แนะนำว่าในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษอะคืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะปุบปับฉับพลันนะคะมีเหตุที่จะต้องใช้จ่ายเงินโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบว่า หนี้สินเก่าๆหรือว่าจะต้องนำเงินไปใช้จ่ายในส่วนที่แบบว่าญาติพี่น้องมาหยิบยืมนะคะกระทันหันอะไรประมาณนี้หรือว่าจะต้องใช้จ่าย กระทันหันนะคะญาติพี่น้องนะคะแบบเจ็บป่วยไม่สบายอะไรประมาณนี้คือจะต้องไปช่วยเหลือเขานะคะจะต้องเตรียมเงินไว้สักก้อนหนึ่งเลยนะคะประมาณนี้เนาะในเรื่องของการเงินแนะนำให้นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะก็ตาม ไพ่ที่ออกมานะคะไม่ว่าจะสถานะคนโสดคนมีคู่คน ที่เป็นภรรยาสามีกันแล้วอ่ะคือระวังในเรื่องของคำพูดนะคะไพ่ออกมาแนะนำในเรื่องของคำพูดความคิดนะคะระวังจะทำให้เกิดความบาดหมางผิดใจกันแตกแยกนะคะในอนาคตข้างหน้าด้วยนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีเมษในช่วงของปักหลังเดือนมีนาคมนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นให้แม่หมอด้วยนะคะ